พามาดูรถเก๋งซีดานยอดนิยมนะครับสำหรับวัยรุ่นสาย H นะครับจะเป็นคันนี้ คันนี้เป็น Honda Civic FC นะครับ 1.8 EL คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับก็มีการเปลี่ยนสภาพใหม่ต่างๆนะครับ มี Honda Lane Watch มาให้แล้วนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ตัวนี้บอดี้รถมาพร้อมกับสีดำนะครับ คันนี้ปี 19 นะครับ ได้แม็กดำนะ เป็นแม็ก Minor Change นะครับปี 19 เรามาดูภายในกันดีกว่า ภายในจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับในสภาพดีมาก คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับ 1,800 ซีซีเบนซินนะครับ มาพร้อมกับระบบ Lane Keep นะครับที่สามารถกดได้จากข้างไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหลังของเขานะครับ บอกเลยว่าสภาพดีไม่เหมือนด้านหน้าแน่นอน เพราะว่าด้านหลังจะมีการใช้งานน้อยที่สุดแล้ว เบาะหนังสีครีมเป็นสวยแบบนี้เลย คันนี้นะครับ นอกจากว่าจะได้สปอยเลอร์นะครับที่เป็น RS แล้วนะครับ คันนี้ยังได้ Muffy ของ JZC มาด้วยนี่ บอกเลยว่าซื้อไปคันนี้จบแน่นอน ส่วนคันนี้นะครับเป็น Honda Civic FC 1.8 EL ตัว Minor Change ปี 2019 นะครับ หน้าป้ายหน้าร้านขายอยู่ที่ 551,000 บาท วันนี้ไม่ขายนะครับ วันนี้ผมขายแค่ 499,000 บาท